สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีเองก็พาพี่ๆ FC ทุกท่านมาเลาะอยู่แถวจังหวัดสุรินทร์เนาะ อัปเดตก่อนที่จะมีปัญหากันนะคะทุกคน ก่อนที่จะมีเรื่องกันนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่สวยงามมากๆ เป็นถนนที่มีความเจริญ และก็ถนนดี ถนนสวยมากๆ เลยนะคะทุกคนเนาะ ถนนสะออนความเจริญ สะออนความสวยงาม และก็สะออนความสะดวกสบายนะ ถ้าพูดถึงว่าถ้ามีการเกิดแบบเรียกว่ามีภัยสงครามขึ้นมาเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นตามมาเนาะ นั่นแหละค่ะ เห็นแล้วถนนหนทางสวยงาม บ้านเรือนอยู่แบบสงบเรียบร้อย ในบ้านเรือนก็มีแต่หลังใหญ่ๆ งามๆ ถนนหนทางก็ลาดยางสวยงามมาตลอดสายทางนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ นั่นแหละค่ะ แต่ว่านะคะ ดูค่ะ ถนนเพิ่งลาดยางใหม่ๆ หมาดๆ เสร็จๆ นะคะ ดำเงาวับเลยนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน สวยงามมากๆ นะคะ ก็ถนนเส้นนี้ตีเองก็ถ่ายเมื่อก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคะทุกคน ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็จะอัปเดตให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆ นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้นะคะ คลิปนี้ตีเองก็จะมาพูดถึงเมื่อมีสาวเขมรคนหนึ่งนะคะ เมื่อมีสาวเขมรคนหนึ่งได้มาอัดคลิปนะคะ เดือดนะคะทุกคน เดือดว่าไทยลาวรวมกันอยากจะได้แผ่นดินเขมรนะคะ อยากจะได้แผ่นดินเขมรรีบมาเอานะคะ เขาจะเอามาทำไม แผ่นดินเขมรเอามาทำป่าขี้หรือไงเนาะ อันนี้คือความคิดของตีนะ เขาจะเอามาทำไม เขามีจรรยาบรรณของเขา เขาไม่ได้จะเอาสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เขาไม่ได้จะเอาแผ่นดินตัวไหนของเขา เขาก็พยายามที่จะรักษานะ แผ่นดินของเรา เราก็จะรักษาไว้เนี่ย แผ่นดินไทยตรงไหนของเขา เขาก็รักษาไว้ เขาไม่ได้ขยิบเขยื้อนเข้าไปยึดแผ่นดินของคุณนะคะ เขาจะเอามาทำไมนะคะ แผ่นดินเขาก็กว้างใหญ่ไพศาล จุดไหนเป็นของเขา เขาก็จะรักษาไว้เป็นของแผ่นดินเขานะคะ อันไหนที่เป็นของเขา มิลเดียว ก้อนหินก้อนเดียวเขาก็จะไม่ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นลาวนะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน แผ่นดินของคุณ คุณก็รักของคุณ แผ่นดินของคนไทย คนไทยเขาก็รักของคนไทย แผ่นดินของคนลาว คนลาวเขาก็รัก และทีนี้น่ะ ดังเนี่ยเกิดภัย เรื่องราวกันเกิดขึ้นเนี่ย ยิงอะไรลงไปสุ่มสี่สุ่มห้า ตกลาวเป็น 10 ลูก อะ ตกลาวเป็น 10 ลูก ทั้งที่ลาวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับกัมพูชาหรือว่าเขมรน่ะเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ทำให้บ้านเรือนราษฎรเกิดความเสียหายอะ อยู่ทางภาคใต้แขวงจำปาสักนะ ตีเห็นภาพแล้วตีก็ โอ้โห อดแบบ โอ้ ทำใจแทบไม่ได้อะ ขนาดไม่อันตกไปแค่ 10 ลูกนะ ทั้งผู้เสียชีวิตก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าเราก็ติดตามสถานการณ์นะคะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ ทั้งบ้านเรือนนะคะ ไฟไหม้แล้วก็รับผลกระทบ โอ้โห หลายๆ ได้รับแบบความเสียหายอย่างมากมายอะเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่าน นั่นแหละค่ะ และทีนี้ไทยอะ ทางไทยนะคะ เขมรยิงลงมา ไปลงที่ปั๊มน้ำมัน โอ้ย ตีเห็นภาพแล้วตีแทบร้องไห้ น้ำตานี่ไหลเลยนะคะทุกคน บอกได้เลยว่าน้ำตานี่ไหลเลย สงสารน่ะ ผู้แบบประชาชนคนธรรมดาเขาไม่ได้มีอะไรนะคะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ และทีนี้อ่ะ ไปยิงใส่ กะว่าจะใส่โรงพยาบาลนะคะ โอ้ ถ้าลงโรงพยาบาลเนี่ย คนจะเสียหายขนาดไหน คนจะเสียชีวิตขนาดไหนนะคะ ขนาดลงปั๊มน้ำมันนั้นก็หลายคนแล้วนะคะทุกคน ทำไมยิงมั่วขนาดนั้นนะคะ ยิงมั่วขนาดนั้น แบบยิงแบบไม่มีจรรยาบรรณอะไรเลยนะคะ และทีนี้อ่ะ อีเขมรเนี่ย มันมาพูดแบบนี้ โอ้ย มันไม่มีตาหรือไง มันไม่มีหูหรือไงเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตพูดไม่เพราะหน่อยนะคะทุกคน ตีสูนแฮงนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตีสูนแฮงนะคะ เพราะว่าเห็นภาพเห็นข่าวแล้ว โอ้ย เว้ามาก็อยากไห้แฮงคือกันแล้วล่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็อยากบอกว่าไทยลาวอ่ะ เขาเป็นพี่น้องกันนะคะ เขาพร้อมจะสู้เคียง เขาพร้อมจะสนับสนุนกันอยู่แล้วนะคะ เขาพร้อมจะสนับสนุน เขาประกาศออกมาทางข่าว ทางเพจ ทางเฟซบุ๊กอะ ไม่เห็นหรือยังไงนะคะ และอีกไม่กี่วันที่ผ่านมาตีก็ได้เห็นข่าวมาแล้วนะคะ ลาวก็พร้อมแล้วนะคะทุกคน พร้อมบุกเข้าตอบโต้กับกัมพูชาเนาะ หรือว่าเขมรนั่นแหละ ตอบโต้กลับคืนแล้วนะคะ ก็คือเห็นข่าวทางฝั่งลาวก็ติดตามข่าวไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะคะทุกคน อันนี้นะคะ ก็เห็นว่านำรถถังแล้วก็เครื่องบินรบนะคะ ประชิดชายแดน ยิงกันบ้างแล้วล่ะนะคะทุกคน ถ้าจะพูดเยอะก็คลิปก็จะติดเหลืองไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็พูดถึงสาวเขมรคนนี้นะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ หัวคิดและปัญญานะคะ ทำไมไม่คิดนะคะ เขามีจรรยาบรรณมากนะคะ เขาไม่เอามาหรอกค่ะ แผ่นดินให้มันหนักนะคะ แผ่นดินคุณน่ะมันหนักนะคะ จะเอามาทำไม เอามามันมาเพื่ออะไรนะคะ มาหาว่าเขารวมตัวกันจะไปยึดเอาแผ่นดินตัวเองมาเป็นของเขา โอ้ย ปัญญาอ่อนจริงๆ ปัญญา ปัญญาคัก ปัญญาเนี่ย ปัญญาอ่อนอีหลี ซังซังแล้วพี่น้องจ๋า ตีเองก็บ่ฮู้อันสิว่านำคนเนาะ เขาสิเอาทำไม ก็ตัวเองเป็นคนก่อเรื่องก่อนนะคะ ถ้าเขาตอบโต้ไปก็ว่าเขาข่มเหงนะคะ เขาตอบโต้ไปก็ว่าเขาข่มเหงตัวเองนะคะ โอ๊ย ปัญญาคนเนาะ ถ้าตัวเองไม่ทำเขาก่อน เขาก็จะทำ ตัวเองก็อยากจะได้ของของเขานะคะ ตัวเองก็อยากจะได้ของของเขา ของของเขา เขาก็เลยอยากรักษาเอาไว้ แผ่นดินเขา เขาก็รักของเขาเองนะคะ และทีนี้เกิดการสู้รบตบมือกันเป็นแบบนี้อะ ผลเสียหายตัวเองก็รู้อยู่นะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวนะคะ ลาวเดี๋ยวนี้ก็พร้อมจะสนับสนุนและอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับไทยนะคะ จากที่ตีได้เห็น อันนี้ก็คือเราติดตามข่าวกันไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะคะ ว่าเป็นเรื่องแบบไหน เรื่องจริงเรื่องเท็จแค่ไหนนะคะ พี่ๆ ทุกท่านเนาะ เพราะว่าตีก็เห็นว่าเดี๋ยวนี้ลาวก็เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว เพราะว่าลาวก็ได้รับผลกระทบจากเขมรนะคะ เขมรมา โอ้ย 10 ลูกพี่น้องเอ้ย 10 ลูก ลงหมู่บ้านนะคะ ลงหมู่บ้าน ลงพื้นที่ แต่ละพื้นที่นะคะ 10 ลูกนะคะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ บัดนี้ผลเสียหายก็จะตามมาละเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทำมาหากินนะคะ อย่างเช่นทุ่งไร่ทุ่งนา สัตว์เลี้ยงต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เอาพูดถึงขนาดอยู่ลาวยังรับผลกระทบขนาดนั้นแล้ว ทางไทยจะขนาดไหนในพื้นที่ชายแดนเนาะ นั่นแหละค่ะ พูดถึงว่าถ้าได้ทำสงครามกันแล้ว หรือว่าถ้าได้ทำเกิดการปะทะกันแบบนี้นะคะ ผลกระทบเนาะ ไม่มีใครอยากจะสร้างศึกสงครามกับใครหรอกนะคะ เพราะว่ามันทำให้เศรษฐกิจไม่ดี ทำให้เกิดการอดอยาก ทำให้เกิดผลกระทบ ทำให้เกิดผลเสียหายหลายๆ อย่างนะคะ ใช่ไหมคะพี่ๆ FC ทุกท่าน อันนี้แต่ละวันน่ะ ทิ่มโทษใส่คนนู้น ทิ่มโทษใส่คนนี้ ยิงนั้นลงไปฝั่งลาวก็กะว่าจะให้ลาวคิดว่าเป็นของไทยนะคะ คิดว่าจะให้ลาวเข้าใจผิดว่าเป็นของไทย แต่คนลาวอ่ะเขาก็ฉลาดอยู่ เขาบ่ได้โง่นะคะ เขาบ่ได้โง่ เขาก็ฉลาดอยู่ เขาก็จำแนกออกว่าของไผเป็นของไผ ในที่สุดนะ เขาก็ฮู้นะคะ ล่าสุดนี้ก็บอกได้เลยว่าปะทะกันทั้งลาวทั้งไทย ทั้งลาวเขมรนะคะ ลาวเขมร ไทยเขมร บัดนี้นะ เปิดศึกสองด้านสามด้าน แล้วคุณจะอยู่ยังไงในรอบด้านน่ะ หัวเดียวกระเทียมลีบน่ะ อยู่ตรงสามประเทศสี่ประเทศเขารวมตัวกันนะ จะทำยังไง เอ้า ลาวก็ปะทะมา ไทยก็ปะทะไป เอ้า แล้วคุณจะอยู่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเวียดนามก็ เห็นข่าวว่าเวียดนามก็กำลังขยับมาเหมือนกันแหละ ทีนี้คุณจะอยู่ยังไงอะ คิดได้ไงอะ ยิงมั่วไปแบบนั้น ใครเขาจะยอมอะ เมื่อคนอื่นเขาได้รับผลกระทบแบบนั้นนะ ยิงมั่วไม่มีจรรยาบรรณในคนจักหน่อย ยิงใส่บ้านเรือนราษฎรมันก็ได้รับผลกระทบนะคะ ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ย ของอยู่ของกิน สัตว์สาวาสิ่ง ตีเห็นภาพแล้วงัวควายวิ่งวุ่น อุ้ย เป็นตาดูตนหมูหมาเป็ดไก่ ผู้คนทิ้งบ้านทิ้งเรือนเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ จากหมู่บ้านที่เจริญกลายเป็นบ้านร้าง ได้รับผลกระทบทั้งเสียหาย ทั้งทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ กำลังเขียวงามนะคะ งัวควายแตกตื่น หมูหมาเป็ดไก่ทิ้งระเนระนาดนะคะทุกคน บางคนก็หอบทั้งหมาทั้งแมวนะคะ โอ้ย เห็นภาพแล้ว แต่ว่าคนไทยไม่เคยทิ้งกันเนาะ ตีได้เห็นถึงภาพบรรยากาศนะคะ คนไทยช่วยเหลือกัน ที่สำคัญนะคะ ยังเผื่อแผ่ถึงเพื่อนบ้านอีก โอ้ย ตีเองก็เห็นแล้วก็ คนไทยนี่แหละเนาะ น้ำใจของคนไทยนะคะทุกคนเนาะ นั่นแหละค่ะ เพื่อน เพิ่นเรียกว่ามันหยัง เพื่อนมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่า เพิ่นเรียกว่า นั่นแหละค่ะ แบ่งปันกันนะคะ อันนี้ตีเห็นแล้ว อุ้ย น้ำตาจะไหลนะคะ ภาพบรรยากาศในการได้รับผลกระทบนะคะทุกคน และสิ่งที่เห็นคือแบบผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตกใจเพิ่นตื่นอย่างเงี้ย ตีติดตามข่าวตลอดนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ตีติดตามข่าวตลอด แต่ว่าผลกระทบที่เห็นก็คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาก็คือถนนหนทาง บ้านหลังงามๆ นะคะทุกคน บ้านหลังงามๆ บางคนนี่ร้องไห้แตกตื่นนะคะ ลูกหลาน นักเรียนนักศึกษานะคะทุกคน อุ้ย เห็นภาพแล้วตีเองก็น้ำตาจะไหลนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็สู้ๆ นะคะ ตีเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งพี่น้องสาวไทยและพี่น้องสาวลาวนะคะ จงฮักแพงกันไปตลอดเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนั่นแหละค่ะ ไทยลาวก็ไม่ห่างกัน พูดภาษาเดียวกัน กินข้าวก็คล้ายคลึงกัน ประเพณีวัฒนธรรมก็คล้ายคลึงกัน หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้าน บางหมู่บ้าน หมู่บ้านติดกันนะคะ คั่นแค่แม่น้ำเล็กๆ เองนะคะทุกคนเนาะ บางส่วนนะคะ แล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมหรือการภาษาปากเว้าสื่อสารกันก็เข้าใจ พูดกันก็เข้าใจง่ายนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ มีเชื้อสายอันเดียวกันนะคะ มีเชื้อสายอันเดียวกัน ซึ่งมีบางคนก็อาจจะไม่ มีเชื้อสายอันเดียวกัน ก็เป็นเฉพาะบางคนนะคะ บางคนก็อาจจะมีเชื้อสายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บางคนก็มีรากเหง้าเป็นคนไทยย้ายไปอยู่ลาว บางคนก็มีรากเหง้าจากลาวย้ายมาอยู่ไทยก็มีนะคะ นั่นแหละค่ะ หลายๆ พื้นที่นะคะ อาจจะมีนะคะ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะนะคะ โอ้ย เป็นตาสะออนนะคะ เป็นตาสะออนน้ำใจคนไทยไปแล้วนะคะ ทุกคน ติดป้ายรถไปแล้วนะคะ ติดท้ายรถไปเนี่ย ตามหลังกันไปเรื่อยๆ นะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้มาถึงจุดนี้ ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย